สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ทุกคนนะคะวันนี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีเป็นครั้งที่2นะคะซึ่งคุณครูกติกาคงเพชรนะคะคุณครูนี่แหละคะ่ะจะเป็นผู้สอนในวันนี้ตอนนี้นะคะเราอยู่ในกลุ่มสารการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ นี้นะคะเราจะได้เรียนเรื่องการออกแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะนักเรียนจะสามารถบอกชื่อของโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับการออกแบบได้และนักเรียนก็จะสามารถเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างโปรแกรมได้ค่ะค่ะในการเรียนครั้งที่แล้วนะคะได้เรียนได้เรียนเรื่อง การออกแบบไปแล้วนะคะซึ่งนักเรียนก็รู้ประโยชน์ของการออกแบบดังนั้นการวางแผนการทำงานก็เปรียบเสมือนเข็มทิศที่ชี้นำการทำงานนะคะการออกแบบงานจึงเป็นก้าวแรกในการวางแผนค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยแบบแผนในการดำเนินงานย่อมมาจากการออกแบบหรือรูปแบบของงานนะคะ ซึ่งในรูปแบบของงานนั้นจะมีความแตกต่างกันการออกแบบงานจึงแตกต่างกันจึงต้องใช้โปรแกรมที่แตกต่างกันค่ะเพราะว่าในสังคมปัจจุบันนี้ในทุกวันนี้นะคะในการทำงานมีหลายสาขาวิชาชีพดังนั้นการออกแบบงานจึงต้องเลือกออกแบบโดยใช้โปรแกรมที่เหมาะสมนะคะ งานบางงานอาจจะออกแบบง่ายๆโดยการใช้ดินสอวาดอย่างเช่นวาดแบบของเสื้อผ้านะคะหรือว่าวาดแบบบ้านง่ายๆวาดโครงร่างแบบง่ายๆโดยไม่ต้องลงรายละเอียดแต่ว่างานบางงานนะคะมีรายละเอียดเยอะมากจึงต้องอาศัยโปรแกรมที่สามารถเก็บรายละเอียดและอธิบายการทำงานได้เป็นลำดับขั้นตอนอย่างดีเยี่ยมค่ะ เราจึงควรเลือกใช้โปรแกรมที่เหมาะสมกับงานนั้นๆนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างที่สามารถใช้ในการออกแบบงานได้ค่ะอันนี้นะคะแบบบ้านนะคะซึ่งก็อาจจะคุ้นๆนะคะสําหรับการออกแบบบ้านนะคะ เราสามารถใช้โปรแกรม AutoCAD ค่ะในการออกแบบบ้านแปลนบ้านนะคะว่ามีความกว้างยาวเท่าไหร่มีระบบท่อน้ำตรงไหนระบบไฟตรงไหนนะคะซึ่งการเขียนแบบบ้านนี้นะคะสถาปนิกเขาจะมีความชำนาญในการเขียนแปลนบ้านหรือแบบบ้านนะคะค่ะซึ่งโปรแกรม AutoCAD เองนะคะ ยังสามารถออกแบบภาพ2มิติหรือ3มิติซึ่งเป็นที่นิยมมากนะคะเรียกว่า Autodesk AutoCAD นะคะเป็นเหมือนโต๊ะการทำงานที่สามารถออกแบบภาพใน3ามิติได้ค่ะค่ะโปรแกรม AutoCAD นะคะก็มีหลายเวอร์ชันถ้านักเรียนต้องการจะใช้ก็หาดาวน์โหลดนะคะหรือซื้อโปรแกรมลิขสิทธิ์มาลงได้นะคะ ต่อไปนะคะคือโปรแกรมมาลรเอ่ยโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรม Auto Draw นะคะเป็นการวาดรูปง่ายๆโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์มาช่วยนะคะซึ่งเราสามารถเข้าไปที่ Google นะคะแล้วก็สามารถวาดภาพของเราและโปรแกรมจะทำการแปลงเป็นภาพที่สวยงามอย่างอัตโนมัติให้ค่ะ อย่างเช่นนักเรียนวาดรูปรถอย่างนี้นะคะพอเข้าไปใช้ในโปรแกรม a u t o d r นะคะซึ่งนักเรียนก็สามารถเข้าไปใช้ได้ที่ Google นะคะพิมพ์ว่า a u t o d r a c o m นะคะก็ดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วก็ลองวาดรูปดูนะคะ เราวาดรูปเหมือนต้นไม้นะคะวาดไปไม่ค่อยสวยแต่พอโปรแกรมไปปรับเปลี่ยนให้มันก็จะสวยเหมือนกับเช่นรถที่วาดไปนะคะอาจจะไม่สวยแต่ว่าโปรแกรมจะจำรูปทรงได้ก็เลยเปลี่ยนรูปทรงที่สวยให้ก็เป็นการใช้การวาดภาพแบบอัตโนมัติแบบง่ายๆด้วยโปรแกรม p u t t o r r w w ค่ะต่อไปเป็นโปรแกรม Illustrator นะคะ โปรแกรม Illustrator นะคะสะกดก็คือตัว I นะคะตัวแรกแล้วก็ Double L U S T R A T O R นะคะเป็นโปรแกรมสำหรับการออกแบบนะคะ right, right. เป็นโปรแกรมสำหรับการออกแบบภาพนะคะเป็นภาพการ์ตูนนะคะสามารถที่จะใช้เครื่องมือนะคะหรือชูต่างๆนะคะที่อยู่ในโปรแกรมวัดภาพการ์ตูนได้ หรือจะใช้ภาพจริงๆของเรานะคะไปวางและสเก็ตภาพเหมือนได้ค่ะสามารถวาดภาพได้ในลักษณะเป็นภาพเหมือนนะคะซึ่งก็จะวาดง่ายค่ะเพราะว่าสามารถใช้โปรแกรมมีเครื่องมือช่วยนะคะซึ่งโปรแกรม Illustrator นะคะก็ยังสามารถที่จะออกแบบงานได้ด้วยนะคะออกแบบ ไป้ายไวนิ้วนะคะป้ายที่จะต้องติดโฆษณาต่างๆนะคะก็สามารถที่จะทำได้นี่ค่ะคือตัวอย่างป้ายที่เป็นป้ายสำหรับการโฆษณาซึ่งออกแบบด้วยโปรแกรม Illustrator นะคะค่ะโปรแกรม Illustrator มีความสามารถ หลายๆอย่างเลยค่ะสำหรับการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์นะคะซึ่งเป็นสิ่งพิมพ์ขนาดใหญ่นะคะเป็นงานเอาดอ์ป้ายประชาสัมพันธ์นะคะที่ติดตามสถานที่ต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวป้ายประชาสัมพันธ์งานต่างๆนะคะหรือว่าป้ายงานโรงเรียนของเราที่อยู่บนเวทีนะคะส่วนใหญ่ก็ออกแบบด้วยโปรแกรม i l l u s t r a t o r ค่ะต่อไปเป็นโปรแกรม Photoshop นะคะ สำหรับโปรแกรม Photoshop นะคะก็จะเน้นไปที่เรื่องของการตกแต่งและก็ตัดต่อภาพค่ะเป็นการตกแต่งภาพหรือว่าตัดต่อภาพนะคะให้สวยงามขึ้นหรือให้ได้ในรูปแบบที่ต้องการค่ะรวมทั้งยังสามารถ ออกแบบเอกสารนะคะปกรายงานปกหนังสือปกแฟ้มสะสมผลงานหรือนำบัตรใบปิวแผ่นโฆษณาต่างๆนะคะก็สามารถทำได้ค่ะซึ่งก็จะมีเครื่องมือหรือว่าถูต่างๆให้ใช้มากมายนะคะเราสามารถเลือกใช้ได้ซึ่งโปรแกรม Photoshop นะคะก็จะเหมาะสำหรับการออกแบบงานสื่อสิ่งพิมพ์นะคะที่ นิยมใช้สําหรับออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ที่มีขนาดไม่ใหญ่ค่ะเป็นงานพวกปกหนังสือวรารสารบรรจุภัณฑ์นะคะหรือว่า,าพวกสื่อสําหรับที่จะขึ้นเว็บไซต์ะค่ะพวกแบนเนอร์นะคะต่างๆเหล่านี้นะคะก็สามารถที่จะออกแบบด้วยโปรแกรม Photoshop ได้ค่ะค่ะ ซึ่งโปรแกรม Photoshop นี้คะ่ะก็จะมีความแตกต่างกับโปรแกรม Illustrator อยู่นิดนึงนะคะตรงที่โปรแกรม Photoshop มียมออกแบบงานซึ่งเป็นงานเอกสารที่มีขนาดไม่ใหญ่นะคะแล้วก็เป็นงานที่ใช้สำหรับเป็นสื่อออนไลน์สื่อบนโลกบนบนโลกออนไลน์นะคะเช่นปกเพจต่างๆนะคะหรือว่าแบนเนอร์ของเว็บไซต์นะคะสามารถที่จะทำได้เลือกใช้โปรแกรม Photoshop ออกแบบได้จะง่ายกว่าใช้โปรแก,มกรม Illustrator นะคะต่อไปมาดูโปรแกรม InDesign นะคะคืออะไรโปรแกรม InDesign นะคะใช้สำหรับไว้ออกแบบงานเอกสารค่ะรูปเล่มงานเอกสารไว้จัดเล่มค่ะจัดเล่มหนังสืออะไรประมาณนี้นะคะ โปรแกรมอินด s i g n นะคะเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับรวบรวมด o c u m e n t ์หลายๆตัวเข้าด้วยกันและปรับรูปแบบของแต่และด o c u เ e n ต s ให้เป็นรูปแบบเดียวกันนะคะนิยมจัดคอ,อ,อลัมน์จัดรูปแบบของหนังสือหรือนิตยสารนะคะค่ะนี่คือหน้าตาของภายในโปรแกรม INDESIGN นะคะลักษณะคล้ายเอางานด o c u m e n t ์มาจัด ให้มีรูปแบบที่สวยงามเป็นคอลัมน์เป็นหน้าที่สวยงามเหมือนจัดหนังสือให้เป็นอ่าเป็นคอลัมน์เป็นรูปแบบที่สวยงามค่ะต่อไปนะคะคือโปรแกรม f r e t นะคะมีตัวย่อคือตัว F นะคะแฟตคืออะไรเอ่ยมีใครรู้บ้างโปรแกรม โปรแกรมแฟลตนะคะสําหรับวาดการ์ตูนง่ายๆเลยค่ะด้วยโปรแกรมแฟลตนะคะวาดการ์ตูนแล้วมาทําเป็นเฟร,รมภาพเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็จะฝึกวาดการ์ตูนก่อนนะคะและหลังจากนั้นเอาหลายเฟรมมาต่อกันทำให้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะเป็นการ์ตูนได้ ึ่งจะต้องวาดหลายเฟรมมากกว่าจะได้การ์ตูนสักหนึ่งเรื่องนะคะดังนั้นใครที่ชอบงานแอนิเมชันนะคะให้ไปศึกษาโปรแกรม f ฟรตนะคะต่อไปมาดูการออกแบบเว็บไซต์ค่ะใช้ o o o l l s s t t s นะคะซึ่งสร้างเว็บได้ง่ายไม่ต้องใช้โค้ดและเป็นฟรีด้วยค่ะเป็นการสร้างเว็บไซต์ฟรีด้วย o o o l l s s t t s นะคะ Google Site นะคะมีความสามารถที่จะช่วยเราสามารถเป็นเจ้าของเว็บไซต์ได้ง่ายๆเพียงเรามี gmail.com นะคะแล้วก็เราก็จะต้องใช้ Google d r i v e ในการที่เข้าไปออกแบบงานนะคะและออกแบบหน้าตาของเว็บไซต์ของเรานะคะโดยใช้ o o o l l s s t t s ค่ะ แล้วอาจจะใช้ Google Form ด้วยในการที่เก็บข้อมูลต่างๆเก็บฐานข้อมูลต่างๆนะคะหรือการที่จะทําแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนก็ใช้ Google Form ของ Google Sites ค่ะ mm hmm. เราสามารถสร้างบทเรียนออนไลน์ได้นะคะโดยใช้ Google Sites ซึ่งสามารถออกแบบได้ง่ายแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะว่าเป็นโปรแกรมเป็นฟรีนะคะเป็นบริการฟรีจาก Google นะคะตัวหนึ่งค่ะที่สามารถที่จะสร้างเว็บไซต์ได้ก็คือใช้โปรแกรม Dreamweaver ค่ะโปรแกรม Dreamweaver อาจจะมีลูกเล่นในการสร้างเว็บไซต์ได้มากกว่า Google Site นะคะแต่ก็อาจจะใช้ยากกว่านิดนึงนะคะ และอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะที่สามารถสร้างเว็บไซต์ได้ดีก็คือการสร้างเว็บเพจหรือว่าสร้างเว็บไซต์ด้วยภาษา HTML อันนี้ก็จะยากขึ้นมานิดนึงเพราะจะต้องเขียนโค้ดเขียนคำสั่งขึ้นมาเองนะคะแต่สามารถทำาจัดการกับเว็บไซต์ให้สวยงามได้มากตามความสามารถที่จะเขียนด้วยภาษา HTML ค่ะค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการเลือกใช้โปรแกรมสำหรับการออกแบบนะคะซึ่งก็จะต้องเลือกใช้ให้เหมาะสม อันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของบริเวณออนไลน์นะคะที่อยากจะสร้างด้วยโปรแกรม HTML หรือว่า Dreamweaver นะคะ,ะทั้งหมดนะคะนักเรียนก็จะได้รู้ชื่อโปรแกรมไปแล้วนะคะว่าโปรแกรมมีอะไรบ้างนะคะให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะจำนวน10ข้อ10คะแนนนะคะนักเรียนก็จะ สามารถที่จะบอกชื่อของโปรแกรมได้นะคะหรือว่าเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างโปรแกรมได้ว่าโปรแกรมไหนใช้สำหรับอะไรนะคะจากการที่นักเรียนได้ฟังบทเรียนไปแล้วนะคะคุณครูขอให้นักเรียนนะคะทำข้อสอบด้วยความตั้งใจนะคะแล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขในการเรียนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันในการเรียนครั้งต่อไปค่ะ